กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องทางพ่อใจดี พี่น้องครับมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายของลาวพัฒนาได้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายของลาวพัฒนาพี่น้องนะครับมื้อนี้พ่อใจดี สิพามาตามแนวทางโค้งสุดท้าย กับ สรุปฟันธงโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ ของลาวพัฒนาเนาะพี่น้องวันที่22เนาะ วันที่22 พฤศจิกา นะครับ2567นะครับ สรุปเนาะอันนี้ชุดสรุปเด้อพี่น้องสรุป ฟันธงพี่น้อง สรุป ฟันธง ฟันธงโค้งสุดท้ายพี่น้อง โค้งสุดท้ายเนาะ สุดท้ายนะครับ พ่อใจดีนะครับ 7สำนัก สำนักพี่น้อง7อาจารย์เด้อ7สำนัก7อาจารย์นะครับพี่น้อง ให้พี่น้อง พ่อใจดีฟันธงให้พี่น้องไปพิจารณาเอานะครับเนาะ มักกระจัดขัดกระพานพี่น้องบ่ว่ากันแนวทางมีเข่ามีหลุดได้พี่น้องนะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับเนาะ บ่มีผู้ใดทราบได้บ่มีผู้ใดรู้ได้นะครับเนาะว่าแนวทาง สิไปสิมาตัวใดสิออกตัวใดบ่มีใครรู้พี่น้องนี่แค่เป็นสูตรแค่เป็นแนวทางเนาะ นะครับ1 2 3 4 5พี่น้อง6 7นะครับนี่คือแนวทาง7สำนัก7อาจารย์ นะครับที่พ่อใจดีสิสรุปให้มื้อนี้มื้อสุดท้ายพี่น้องนะครับ พ่อใจดีพี่น้องนะครับ พ่อใจดีฟันธง ฟันธงไปที่6จับคู่69เด้อ นะครับพี่น้องมักก็คือจัด นะครับ บ่มักก็คือผ่านพี่น้องนะครับปูทอง พี่น้องตามมาด้วยนะครับเนาะ ตามมาด้วยปู่มงคลพี่น้องนะครับ ตามมาด้วยปู่มงคลเด้อปู่มงคลพี่น้องนะครับ ปู่มงคล นะครับปู่มงคล ฟันธง3ฟันธงไปที่3จับคู่ที่3 8ต่อมาพี่น้อง ปู่ทองพี่น้องนะครับ ปู่ทอง ฟันธง ฟันธงไปที่2อ้าว งวดนี้คือบ่ตรงกันเนาะบัดนี้พี่น้องเอ๋ย จับคู่29เอาจังซี่แหละพี่น้องเอา ต่อมา ปู่สอนพี่น้องนะครับ ปู่สอน ปู่สอนเด้อพี่น้อง ปู่สอนฟันธงอะไรพี่น้องนะครับ ปู่สอนฟันธง ฟันธงไปที่6จับคู่69พี่น้องนะครับ ต่อมา ปู่อุดรพี่น้อง ปู่ อุดรนะครับ ปู่อุดรฟันธง38นะครับ ต่อมาปู่41ฟันธง ปู่41ฟันธง9จับคู่92เจ๊อ้อย ฟันธง เจ๊อ้อยฟันธงไปที่9จับคู่92นะครับ ทุกสำนักจับคู่เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องนะครับ ให้พี่น้อง พิจารณาเอาได้พี่น้องเด้อ แนวทางมีเขามีหลุดได้พี่น้องนะครับบ่ว่าผู้ใดบ่มีผู้ใดทราบได้บ่มีผู้ใดรู้ได้ว่าแนวทางออกตัวนั้นตัวนี้อันนี้แค่เป็นสูตรคำนวณนะครับ สูตรคำนวณเท่านั้นนะครับเนาะ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณา มักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันแนวทางมีเขามีหลุดพี่น้องนะครับ จังใดก็พ่อใจดีขอให้พี่น้อง โชคดีมีชัย มื้อแลงนี้ ตามที่เคยพ่อใจดีเคยเว้าพี่น้องนะครับเนาะ ขอให้โชคดีสู่ผู้สู่คนจนฮอดปีใหม่พี่น้องปี68จังว่ากันใหม่พี่น้องนะครับเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งและกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่โชคดีฮอดปีใหม่พี่น้อง ปี68จังว่ากันใหม่พี่น้องนะครับ สูตรนี้ ได้ถึงปีชนปีพี่น้องนะครับ ปีหน้าสูตรใหม่ว่ากันพี่น้องนะครับนี่คือบทสรุป นะครับคือสรุปฟันธงโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้อง พิจารณาเอาได้พี่น้องเด้อมักอาจารย์ใดสำนักใดกับพี่น้อง ติดตามเอานะครับกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนพี่น้อง พี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องมื้อแลง สองทุ่มครึ่งขอให้พี่น้องโชคหมานข้านอ่อนโชคดีมีชัยพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ